สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้เย็นวันที่ 16 พฤศจิกายน 2563 นะครับ วันนี้ก็มีคลิปรถ 3 คันนะครับ เริ่มจากคันแรก L2808 นะครับ เก็บสภาพพร้อมใช้งานนะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ คันนี้ราคา 170,000 บาทนะครับ ตัวรถไปดันกับผาน 5นะครับผาน 5 เดี๋ยวเราเก็บสภาพทำสีให้อีกทีนะครับ เช็คสภาพพร้อมใช้งานนะครับ ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ คันนี้เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปคันนี้ คูโบต้า L 2000 นะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่อง 3 สูบนะครับ ตัวรถไปดันกับผาน 3 นะครับ คันนี้ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับ ยางดี4เส้นนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ คันนี้ราคา 79,000 บาทนะครับ มาที่ L5018 นะครับ คันนี้ เครื่องเกียร์ดีนะครับ สมบูรณ์เช็คระบบพร้อมใช้งานนะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ยังไม่ทันเปลี่ยนนะครับ แต่ว่า เปลี่ยนให้เรียบร้อยในราคา 405,000 บาทนะครับ ตัวรถไปดันผ่าน 5 นะครับ ยางหลัง 80% นะครับ ยางหน้าก็ แถมยางหน้าให้ใหม่คู่หนึ่งแล้วกัน ครับราคานี้ 405,000 บาทนะครับ จัดส่งฟรี 300 กิโลเมตรแรกนะครับ เดี๋ยวลอง ทดสอบระบบกันดูเลยนะครับคันนี้แห้งดีนะครับ ท้าย สวยเลยนะครับ ช่างใจลองดู เครื่องติดง่ายนะครับ ไฮดรอลิกสมบูรณ์ นะครับ สนใจทดลองขับดูรถได้ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ L2808 นะครับเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับคันนี้ สนใจก็ติดต่อได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 085-0876581 นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี ดูรถได้ที่อำเภอวังสามหมอนะครับ ติดต่อสอบถาม add ไลน์ก็เบอร์ 085-0876581 ครับ คันนี้กำลังจะไม่เท่า 34 นะครับ แต่รถขนาดเดียวกันกับ L3408 นะครับ การทำงานก็เครื่องยนต์ 3 สูบ ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ระบบไฮดรอลิก เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ เดี๋ยวมาดูระบบเครื่องยนต์กันดูนะครับ งานปกตินะครับ ไอเครื่องไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราไปชมคันต่อไปนะครับ เดี๋ยวมาดูคันต่อไปนะครับ L5018 นะครับ อันนี้เช็คสภาพพร้อมใช้งานนะครับ ไฮดรอลิกสมบูรณ์ ครับ เปลี่ยนของเหลวให้หมดทั้งคันนะครับ หางเป็นหาง5นะครับ คันนี้ราคา 400,000 กับ 5,000 บาทนะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ แถมยางหน้าให้คู่หนึ่งเลยครับ ยางหลังประมาณ 80% นะครับ รถสวยพร้อมใช้งานนะครับ กำลังเครื่องดีนะครับ ผานหลังเป็นผาน5ใบ24นะครับ คันนี้รอเล่มประมาณ45วันนะครับ ปิดงวดรอเล่มนะครับ สนใจดูรถทดลองขับได้นะครับที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับร้านว.เจริญแทรกเตอร์ เบอร์โทรก็ 085-0876581 ครับ เช็คใช้งานพร้อมทุกระบบนะครับคันนี้ เดี๋ยวเรามาชม เปิดเครื่องดูกันนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ <coughs> น้ำปกตินะครับ เครื่องไม่มีไอระบายนะครับ เดี๋ยวเราไปชมคันต่อไปนะครับคันนี้ ราคา 405,000 บาทนะครับจัดส่งฟรี300 กิโลเมตรแรก ชมไอ้คูโบต้า L 2000นะครับ สตาร์ทเลย ใบดันกับผาน3นะครับคันนี้ ขับเคลื่อน2ล้อนะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่อง3สูบ ระบบหางขึ้นเร็วนะครับ ใบดันก็ขึ้นลงปกตินะครับ คันนี้ราคา 79,000 นะครับ หางขึ้นลงปกตินะครับ รถเล็กสำหรับครอบครัวนะครับเป็นคูโบต้าเครื่อง3สูบนะครับรถก็ พอใช้งานได้นะครับ การทำงาน พอมีกำลัง ใครสนใจก็ ติดต่อได้นะครับ 085-087-6581 นะครับคันนี้ 79,000 นะครับ รถสวยแห้งดีนะครับคันนี้ คันนี้เป็นเครื่องยนต์3สูบนะครับ ขับเคลื่อน2ล้อหลังนะครับ มีอุปกรณ์ใบดันกับฐาน3รถสำหรับครอบครัวเอาทำสวนทำนาเล็กๆน้อยๆนะครับ พอใช้งานได้นะครับคันนี้รถไถนั่งขับเครื่องยนต์3สูบนะครับคูโบต้า3สูบ รุ่น L 2000 นะครับคันนี้ ไม่มีทะเบียนนะครับเป็นรถเก่านอกแถมเก่าไทยอีกรอบนึงแต่สภาพคล้ายๆสภาพยังดีอยู่นะครับ เหมือนรถเชียงกง หรือใครเก็บอนุรักษ์เป็นรถคลาสสิก เดี๋ยวลองดันกันดูนะครับ ต้องไถ ดูนะครับ รถครอบครัว ช่วงนี้หน้าแล้งนะครับแข็งแข็งหน่อย เครื่องมีกำลังอยู่นะครับตามภาษารถเล็ก เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันดูนะครับ เปิดไม่ได้มันติด <laughs> เปิดได้แต่มันหนัก น้ำปกตินะครับ ยางหลังก็ดีอยู่นะครับชุดไปดัน ตัวนี้มันจะ ติดตรงหัวแล้วครับเปิดให้ดูไอเครื่องไม่ได้นะครับ ยางเครื่องดีอยู่นะครับระบบไฮดรอลิกปกตินะครับคันนี้ ราคา 79,000 สนใจก็โทรศัพท์สอบถามได้นะครับ 085-0876581 ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ ขอบพระคุณมากครับที่ให้เกียรติติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับสวัสดีครับ